แข็งแรงฉ่ำวาวของผิวหน้าค่ะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ หน้าดูดีขึ้นเลยนะคะ ผิวหน้าดูกระชับนะคะขึ้นแล้วก็สิวฝ้ากระที่เกิดจากฮอร์โมนหลังคลอด หายไปหมดเลยนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เช้าเย็นค่ะ เห็นผลเลย 100% นะคะ Q doubleserum ค่ะ ช่วยสลายฝ้ากระจุดด่างดำนะคะฮอร์โมนหลังคลอด ใครที่มีปัญหาเหมือนกันกับแม่นะคะ ลองเปิดใจและเอาไปใช้ดูนะคะ แม่ใช้เช้าเย็นนะคะ ทุกวันเลย น่าจะดูฉ่ำวาวนะคะ ดูแข็งแรง ความแข็งแรงนะ สำหรับวัยทำงานคนที่นอนน้อยนะคะ เอาไปใช้เลยนะคะ แนะนำเลย Q doubleserum ค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ แม่ใช้ต่อเนื่องกันมา 6 เดือนแล้วนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยค่ะตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับครีมบำรุงตัวอื่นได้ แต่ต้องใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ ซึมง่ายเลยค่ะ ใช้ดีมากๆ สกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์และสารประหลอดใดๆเลยนะคะ ปลอดภัยต่อเด็กนะคะ ทาแล้วสามารถหอมน้องกอดน้องได้เลยปกตินะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กทารกค่ะ แนะนำเลยนะคะ จากยอดขาย 200,000 ขวดตอนนี้ยอดรีวิวดีมากๆเลยนะคะ กระฝ้าจุดด่างดำรูขุมขนดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ กระชับมากขึ้น แล้วก็ รอยตีนกาค่ะ หายไปหมดเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ Q doubleserum ค่ะ